ครับ
สวัสดีครับนะ
เอ็ดครับ
อ่าไปดีๆเหรอสวัสดีครับไหนลูก
สวัสดีครับ
มากินชาโคมครับ
มาหอมครับ
กินชาโคม <laughs> เมื่อกี้นะม้วนเรียกเขาไม่มานะคะทีนี้มาแล้วทีนี้ อืม อืมไอ้หมูมันจะกินก็ยกลูกกินก็เลยน่ะนั่งให้เจอไอ้กองก็ได้น่ะ นั่งให้เจอไอ้กองก็ได้นั่งให้ไหนหมูหมูอ่ะ อืมเห็นไหนน่ะแต่มันจะถุงไหนหมูเต็มน่ะเฮ้ยน้ำส้ม เออนั่นแหละ
ชมชม
น้ำส้มไม่ออกไอ้หมูอ่ะ
ชมก่อนนะ
ในมันน้ำส้มจ้ามีไหน กินอะไรไหม กินแล้วน่ะ รอดูนะฮะเจ้ากองเจ้ากองเจ้าก็เป็นพระเอกของงานนะฮะเจ้ากองอ่ะ ออกคลิปแล้ว จ้าอยู่จำจำไหม เออนั่นแหละ ใช่ไหม เออมาเอาแขนซื้อขึ้นอิน อืมนั่นแหละ
อืมจำ
อืม กินอะไรอย่าพิดกัน เอาว่าละ
อืม
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ อ้าวปะน่ะ ให้จิ้มนี่กะ จิ้มมันไม่ก็ จิ้มมันเพชรหัง ก็เพชรก็ไม่น่า
ไอ้กองเจีย
อ่ะมันจิ้มมันไม่เหอะ เอา เอาแหละ เอาอ่ะ อ่ะมึงก็
นั้นกัน
เอา ไปแล้ว ข้าวน้ำน้ำกิน
พูดละพูดละเพิ่นละเพิ่นละเพิ่นอยู่อ้อมเพิ่นออกกล้อง อย่าที่ลากันกินอะไรกินได้เลย
ไอ้กองเขาได้ก่อนกันลีลีเนาะ อย่าไปพิดกันบะว่ามึงบะ
เอามา อ๋อจำไหม อืมก็แล้วแหละ
เอาโยไปเพียนนะกอง
ก็ยัง ห้องห้องห้องก็ น่ะ
จังหลาได้ไหมเนี่ย
เออ อืมห้องแยก แล้วมาห้องเรียน อืมกินน่ะ
กินอะไรกินอะไรกินอะไร
ก็ มาจิ้มจำน้ำจิ้มเห็นน่ะ น้ำจิ้มไปละ
อืม
หนาวมากหนาวมากครับแน่ร้องหนาว
อ๋อครับ
รอมาครับ
มา เอาเอาค่ะ
รอค่ะ เจ้าของจนปวดขา
อืมบอกว่าครับ เพื่อนอ่ะกินอ่ะ มันจำนั่นเนี่ย ต้องเพชร
ตำบลตำบล
อืมจำ อืมค่ะ <laughs> มาแต่น้ำจิ้มเห็นนะ
เออ
เดี๋ยว ตั้งนะมาม่ากินตั้งไหน
ใช่แล้ว
เดี๋ยว อืม หมู นั่นไงอ่ะ อืมนั่นก็ <laughs> บอกว่า
กินแทงเลยฮะไหนเอาไปมาเราตับ
ก็ไม่หมด
เจ้าป้าเจ้าดีครับก่อนแหละ
สวัสดีครับ
เจ้าดีครับ
สวัสดีครับ
ผักเอ่อผักติดตามด้วยครับ
บังครับ
กุนไตในต่างเรียนครับ
เรื่องเรียนครับ
อ่าผักติดตามกุนไตไตในต่างเรียนค่ะ
ก็ก็ตาม
ว่าอะไรว่าอะไร
หามาปะ
หมอ ผักติดตามไหนแหละ
จำ ชีตั้ม
เอ่อกุนไตต่างเรียนครับ
เรื่องเรียนครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
เออโอเค ป้องล่ะ